<coughs> เรื่อง เรื่องคลิปนี่นะ เรื่องคลิปเนี่ย มันนานมาแล้วนะครับ เรื่องคลิปเนี่ยมันนานมาแล้ว คลิปเสียงเนี่ย คลิปเสียงที่โดนบันทึก บันทึกไว้เนี่ยมันนานมาแล้ว ประเด็น ประเด็นที่หนึ่งนะ นะครับ ประเด็นที่สอง ถ้าคลิปนี้มันมีมูลนะครับ มันมีมูล มันเป็น มันมีเนื้อหาสาระ มันมีสาระสำคัญ ถ้ามันมีสาระสำคัญนะครับ ถ้าเนื้อหาอยู่ในคลิปมันมีสาระสำคัญเนี่ย ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าฝ่ายโจทก์และก็ฝ่ายจำเลย จะต้องออกมาพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้ามันเป็นสาระนะ แต่ณตอนนี้คือ คือมหกรรมเงียบกริบไง <coughs> ฝั่งผู้สูญเสียก็ไม่ได้พูดอะไร ถามว่าสำคัญไหมล่ะ พ่อพระเอกและแม่นางเอกกกอก เขาได้พูดอะไรไหมล่ะ อืม เขาไม่ได้สนใจ เขาไม่ได้ ไม่ได้อะไรมากมายนะ ทั้งสองฝั่งก็เฉยๆนะ เออ และที่สำคัญคือการสนทนา การคุย การคุยกับตาชาญ คุยกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะ เรื่องนี้เนี่ย ตาชาญเนี่ย ในช่วงที่อยู่กับ ที่อยู่กับพ่อพระเอกและแม่นางเอก แกก็คุยโทรศัพท์ แกจะคุยโทรศัพท์ แกติดโทรศัพท์นะครับ จะมีผู้หญิงโทรมา เดี๋ยวก็คนนั้น เดี๋ยวก็คนนี้ สี่ห้าคนโทรมา ผมเคยบอกว่าพ่อ <coughs> อย่าคุยอะไรกับคนอื่นมาก อืม แล้ว เดี๋ยวเขาจะบันทึกเสียง เขารู้ว่าตาชาญเนี่ยชอบกินเหล้ากินเบียร์ เขาจะโอนเงินมาให้ตาชาญ ผ่านทางยูทูบเบอร์ แล้วก็ฝากมาให้ตา ฝากมาให้ตา ตาชาญแกก็ แกไม่เคยได้ตังค์ ทีละห้าร้อย ทีละพัน เขาก็เขียนว่า เอ้ย นี่นะ ตาจะไปซื้อเหล้าซื้อนั่นซื้อนี่ แกก็สนุก แกก็อยากรู้ว่าใคร ใครเป็นคนให้ตังค์มา จากนั้นก็สนิทกัน การพูดคุยของตาชาญนั้น ไม่ ไม่บันทึกเสียงเราก็ได้ยิน แม้แต่ไม่ ไม่บันทึกเสียง เขาไม่บันทึกเสียงไว้ พวกผมก็ได้ยินว่าตา ตาคุย ตาคุยเรื่องอะไร คนที่โทรมาถามแต่เรื่องคดีอย่างนั้น คนที่โทรมาเนี่ยคุยแต่เรื่องคดี อยากจะให้ตาพูดถึงเรื่องคดี พูดถึงเรื่องคดี แล้วก็บันทึกเสียงไว้ และที่สำคัญก็คือ คนอยู่ในครอบครัวนี่นะ โดนสอบ โดนสอบ เยอะแยะมากมาย ไม่รู้จะให้เขาสอบ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะผ่านมา ก่อนที่จะออกหมาย เราก็โดนสอบ ด้วยความจินตนาการของของตาเนี่ยเวลาเวลาเราไปโดนไปสอบตรงนั้นตรงนี้เนี่ย แกก็จะคิดไปเรื่อยแหละ แล้วก็คนคนที่โทรมา สามสี่ คนนั้นเขาก็โยนประเด็นให้ตาตอบโยนประเด็น โยนไปเรื่อย คือคุยแบบล้างสมองเพื่อเพื่อให้ตาคิดไปในทางในทางนั้นค่อยๆค่อยๆตัดคลิปมา ทีนี้ถามว่าถ้ามันเป็นสาระสำคัญเนี่ยถ้าจะส่งไปให้ทนาย ทั้งสองฝั่งหรือหรืออะไรยังไง ผมเชื่อว่า ทนายเขาต้องตื่นแต้วแน่นอน อืมไม่ว่าทั้งสองฝั่งแต่นี่เขาก็เฉยๆ <laughs> เออ พวกผมก็เฉยๆนะ อืมพวกผมก็เฉยๆเพราะ ผมก็เข้าใจว่าไม่วันใดก็วันหนึ่ง คลิปเสียงคลิปเสียงที่ ตาชาญคุยกับผู้หญิงเนี่ยจะต้องจะต้องเขาต้องเอามาโผล่เอามาอัปโหลดลงโซเชียลเพื่อให้ เพื่อให้สังคมเนี่ยเพื่อให้สังคมเขาต่อว่าครอบครัวนี้ ทีนี้ ทีนี้ ทั้งสองฝั่ง ทั้งสองฝั่ง เมื่อได้ยินคลิปเสียง คำหยาบ ถ้อยคำต่างๆนานา ด่าครอบครัวผม ด่าตาด่ายาย ถามว่าพวกคุณอัดอั้นตันใจสะใจใช่ไหม มันก็เป็นความอัดอั้นตันใจความสะใจของพวกคุณที่พวกคุณติดตามคดีนี้ผมไม่ว่านะ ผมไม่ว่า คนที่เอาคลิปนี้มาเปิดมาปล่อย คุณต้องการอะไร อืม ต้องการที่จะช่วย ช่วยพ่อพระเอกและแม่นางเอกเหรอ แต่ก่อนโอ้ ไอเห็นนักข่าวเอาคลิปของพ่อพระเอกมาเปิด ด่าหยาบถ้อยคำหยาบคายแล้วคุณก็เอาคลิปนี้มาเปิด จากนั้นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ของพวกคุณแต่ละแต่ละช่องแต่ละช่องก็ลุมด่า ลุมลุมด่าตาลุมด่ายาย ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่า หลายๆคน เขาคงโหลดคลิป ที่ยูทูบเบอร์ ฝั่งทั้งพ่อพระเอกและแม่นางเอก ได้ด่าถ้อยคำหยาบคายทั้งคอมเมนต์ เขาคงโหลดเก็บไว้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนอยู่ในครอบครัวนี่นะ เป็นพยานกันทุกคน การให้ปากคำโน่นนี่ เราได้หมายกันทุกคน ได้เป็นพยานทุกคน ตาก็เป็นพยาน ยายก็เป็นพยาน คนอยู่ในครอบครัวต่างได้เป็นพยานกันทุกคน แล้วตอนนี้ อารมณ์ของ อารมณ์ของคนมันเอ็นเอียงไปทางไหน อารมณ์ของคน อารมณ์ของ YouTube อยู่ฝั่งพ่อพระเอก ต่าง โกรธ ถ้อยคำหยาบคายด่าครอบครัวด่าพวกผมนี่เนี่ย พวกผมรู้สึกอะไรไหม พวกผมรู้สึกกลัวนะ รู้สึกไม่สบายใจนะ รู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตนะ รู้สึกหวาดระแวงนะ คุณเข้าใจไหม ทุกคนมีหมายกันหมด ทุกคนเป็นพยานนะ อยู่ในเครือญาติเนี่ย ความสะใจของพวกคุณ ความสะใจของพวกคุณ พวกคุณยังไม่รู้เหรอ ผมเลยถามไง ผมเลยถามว่าต้องการอะไร เอาคลิปมาเปิด แล้วพวกคุณถล่มด่าครอบครัวผมเนี่ย คุณต้องการให้เขาถอนประกันเหรอ พวกผมเห็นคอมเมนต์เนี่ย โอ้โห ยับยั้งชั่งใจหน่อย พวกผมกลัวนะ คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ที่พิมพ์มาเนี่ย คืออ่านแล้วรู้สึกว่า รู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตนะ รู้สึกว่า เอ้ย กลุ่มคนพวกนี้เขาเป็นกลุ่มคนที่ยังไงอ่ะ กลุ่มคน กลุ่มคน อย่าลืมนะ คอมเมนต์เนี่ย มีคำว่า ที พี ที พี คุณจะอ้างว่า เอ้ย ช่างใหญ่ คุณจะอ้างว่า อะไรล่ะ คุณป้าปลูกผักเหรอ จากปตมาเป็น พี ที ทำไมใครจะไม่รู้ล่ะ แล้วก็พอกัน พากันด่า พากันข่มขู่ ด้วยถ้อยคำหยาบคาย เราไปอ่านแล้วเรายังรู้สึกกลัวเลยนะ ทั้งๆที่คดีเนี่ย ทั้งๆที่คดียังไม่จบ ทำไมอ่ะ เป็นอะไรกัน ศาลชั้นต้นตัดสินไปแล้วทำไมอ่ะ ทำไมไม่ยอมรับล่ะ และชั้นอุทธรณ์ล่ะมันก็มีพื้นที่ให้สู้ไม่ใช่เหรอ พวกคุณจะตะโกนโบกเวกโวยวายแล้วได้อะไร ถามนะตัวนี้ได้อะไรได้ความสะใจ ถูกต้องไหมพวกคุณได้ความสะใจ อืม อย่าลืมนะ เขาจับจ้อง มองทั้งสองฝั่ง อืม คน คนที่อยู่เหนือกว่าเราเขาดู คนที่อยู่เหนือกว่าเราเขาดู อืมเขาดูพฤติกรรม นั่นแหละผมถึงบอกว่า บางครั้งบางทีเนี่ย สามปีมานี้ การด่าทอการตะโกนโวกเวกโวยวายมันเกิดประโยชน์อะไรไหม มันไม่ได้เกิดประโยชน์ มันไม่ได้เกิดประโยชน์มันไม่ไม่ได้เกิดประโยชน์กับพ่อพระเอกและแม่นางเอก มันเกิดประโยชน์ไหม มันไม่เกิดประโยชน์ การใช้คำหยาบความนั่นน่ะไม่เกิดประโยชน์เกิดแต่ผลเสีย ผมถึงบอกว่า เอาคลิปมาเปิดเนี่ย แล้วให้ยูทูบเบอร์ฝั่งฝั่งของพ่อพระเอกและแม่นางเอก เออไม่ว่าช่างใหญ่หรือแปลงผักอ่ะ เออ ด่าด้วยคำถ้อยคำหยาบคายครอบครัวนี้เลวและยำตระกูลนี้ ไอ้ชั่วไอ้เลว ครอบครัวสมรู้ร่วมคิด พวกคุณไลฟ์สดด่า คนที่อยู่เหนือกว่าเราเขามองว่า นี่เห็นไหม เห็นไหม พอไม่พอใจ พอมีอะไรเกิดขึ้นพวกคุณระดมด่า พวกคุณอยู่ภายใต้อะไรคุณเป็นยูทูบเบอร์อิสระเหรอทำไมต้องมาโกรธผมล่ะแต่ไม่ใช่นะ คุณคุณเป็นยูทูบเบอร์ อยู่ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งอยู่ใต้พ่อพระเอกและแม่นางเอก พวกคุณอ้างมาตลอดว่าปกป้อง ปกป้องพ่อพระเอกและแม่นางเอกปกป้องลุงป้าของพวกคุณน่ะ นี่ใช่ไหมการปกป้อง ครอบครัวผมอะกลัวนะ ไม่สบายใจด้วย ไม่สบายใจด้วย และครอบครัวของพวกผมเป็นพยานกันทุกคน แค่ไม่ได้ขึ้นศาล มีหมายกันทุกคน แล้วทำไมไม่พูด แล้วทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ เอ้ยครอบครัวรู้ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการ เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวน เขาสืบได้อะไร เจ้าหน้าที่อยู่นี่อยู่ตั้งนานเป็นปี เอกสารทุกอย่างมันขึ้นไปสู่ศาลแล้ว พวกคุณไม่ยอมรับ พวกคุณเอาแต่อารมณ์ เอาแต่ความโกรธ ได้ยินคลิปเสียงของตาชาญหนึ่งคลิป พวกคุณตัดสินทันที เออ พวกคุณตัดสินทันทีว่า เอ้ย นั่นไง แล้วก็ถล่มด่า คนที่ คนที่อยู่ในชื่อ อ่ะ มีหน้าตายนะ แต่ เออ ว่า แล้วคุณไม่ยอม ไม่ยอมไปถามเลยว่า ทำไม ทำไมทั้งสองฝั่งเขาไม่ได้สนใจเลย อืม ทำไมทั้งสองฝั่งเขาไม่ได้สนใจ ฝ่ายโจทก์เขาไม่ได้สนใจ เพราะเขาสืบ เขาคงมีหลักฐานดีกว่านั้นอีก เขามีหลักฐานเยอะกว่านั้นอีก